รู้สึกดีใจมากค่ะ คือน้องอะเป็นน้องที่แบบว่าเราเห็นมาตลอดใช่ไหมเพราะเขาก็เป็นศิลปินแบบระดับโลกอะไรเงี้ย
อา
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาชวนมาเราก็ตกลงทันทีค่ะ
อา
เพราะว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่เขาแบบเก่ง เหมือนแบมแบมบอกว่าฟังเพลงพี่อิงอะมีแต่เพลงอกหัก
อา
ผมมาก็เลยอยากให้พี่อิงร้องเพลงสดใส
เออ
ใช่
มากแบบ
น้องคือคุมซาว
เขารู้ว่าเรามีแฟนไงเขาเลยอยากให้เราสดใส
ว้า
ใช
เว้ย
น้อง่เขาเห็นคลิปไวรัลคอนเสิร์ตเราหรือเปล่าพี่อิง
ที่ เราหรือเปล่าเออเขาเลยอยากให้เราสดใสใช่
เขาเห็นแล้วเขาก็แซวหนูแล้ว
เอาอิงจ๋าการร่วมงานกับแบมแบมครั้งแรกที่ สำหรับอิงความรู้สึกอิงเป็นไงบ้าง
มองต่อ
รู้สึกดีใจมากค่ะ คือน้องอะเป็นน้องที่แบบว่าเราเห็นมาตลอดใช่ไหมเพราะเขาก็เป็นศิลปินแบบระดับโลกอะไรเงี้ย
อา
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาชวนมาเราก็ตกลงทันทีค่ะ
อา
เพราะว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่เขาแบบเก่ง แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่อิงว่าเขาตั้งใจมากจริงๆ เพราะว่าเขาทำเป็นภาษาไทยเลย
เออโจทย์เขายากไหม
อืม
เออโจทย์เขายากไหม
สำหรับเรา
โจทย์เขาก็จริงๆได้เพลงชื่อว่าไฟเขียวค่ะเป็นเพลงที่ค่อนข้างน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็เหมือนแบมแบมบอกว่าฟังเพลงพี่อิงอะมีแต่เพลงอกหัก
อา
เออ
ผมมาก็เลยอยากให้พี่อิงร้องเพลงสดใสใน
ใช่
อ่า
อัลบั้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เป็นเพลงไฟเขียวก็เป็นจริงๆอิงบินไปอัดร้องที่เกาหลีมาด้วยค่ะ แล้วน้องก็เป็นคนคุมอัดร้องเองเลยก็คือเก่งมากแบบ
อ๋อ น้องคือคุมซาว
เขารู้ว่าเรามีแฟนไงเขาเลยอยากให้เราสดใส
ว้า
เว้ย
ใช่
น้องเขาเห็นคลิปไวรัลคอนเสิร์ตเราหรือเปล่าพี่อิง
ที่ เราหรือเปล่าเออเขาเลยอยากให้เราสดใสใช่
เขาเห็นแล้วเขาก็แซวหนูแล้ว
อา อย่างเรื่องอย่างเพลงไฟเขียวมันเป็นไงบ้างฮะอะไรเลย
ก็เหมือนแบบว่าถ้า
เป็น
ฉันเนี่ยเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดเป็นเธอเนี่ยฉันจะให้ไฟเขียวหมดเลย ก็เหมือนแบบว่า
อ๋อ
ฉันจะได้หมดทุกอย่างก็เหมือนเราแบบไฟเขียวให้ใครสักคนแล้วแบบเออโอเคที่จะอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า
เข้ากับเออเข้ากับอิงตอนนี้เลยื
อ ม
เราไฟเขียวไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวไปเราไฟเขียว
ก็เขียวค่ะ
อา
เขียวเลยเหรอ
แต่ว่า
เขียวแล้วเหรอ
ก็เขียวอยู่
คือทางโล่งเลยใช่ไหม
แต่ว่าไม่มีเขา
เออเออ
ก็ดีขึ้น
แต่ว่านักข่าวไม่มีโอกาสได้ถามอิงเลยเนอะอันนี้เป็นการ
อย่าง
ค่ะ
สัมภาษณ์ครั้งแรกไหมหลังจากที่วันนั้นเปิดตัวไป
หลังจากที่อุ๊ยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แหละ
เออเป็นยังไงทำไมถึงตัดสินใจเปิดตัวในคอนเสิร์ตใหญ่เราเลยอ่ะ
จริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัว แล้วก็
อุ๊ยอ้าวเหรอ
หมายถึงว่าตอนที่ ภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายมาก่อนหน้านั้นด้วย เพราะว่าตอนที่พูดขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้น OB
อา
อ่า
ใช่ แต่คนอ่ะไปเหมือนโยงกันเอง
อ๋อ
แล้วก็เอารูปมาแปะกันเอง แต่จริงๆอ่ะหนูตั้งใจว่าเออไม่ได้เปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อา
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะดันไปถ่ายพี่เต
อา
อ่า
แล้วก็ถ่ายเฟย แล้วทีเนี้ยดันติด
อา
ติดเขามา
อยู่ข้างๆเฉยๆ
อา
ก็เลยทุกคนก็เลยคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหวอา
แล้วพอเขาเปิดวาร์ปกันแล้วอะ
ว่าเป็นไงบ้าง
เราโอเคไหม
หนูก็โอเคค่ะ
แล้วเขาโอเคไหมแล้วเขาโอเคไหม
แล้วเขาโอเคไหมอะ
เขาก็ตกใจเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนทั้งฟีดอะเป็นเรื่องนี้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
เออ
อืม
แบบเออตกใจแต่เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลุ่มทวงคืนอิงล่ะฮะ กลุ่มทวงคืนอิงตอนนี้ยังไงคะล่มสลายไปหรือยัง
กลุ่มทวงคืนพี่อิง อาจจะเพิ่งอาจจะกำลังฟอร์มตัวใหม่อยู่ หนูไม่แน่ใจแต่ว่าจริงๆแฟนคลับทุกคนเข้าใจค่ะน่ารักมาก
อา
อ่ะสุดท้ายฝาก
เออ
อ้าวไฟเขียว
อัลบั้ม
จ้ะ
ไฟเขียวไฟเขียวเพลงของเรา
ผลงานเรากับน้องแบมหน่อย
ได้ค่ะ
ซิงเกิลนี้หน่อย
ก็เป็นเพลงที่สดใสสดใสในอัลบั้มของ Hometown นะคะ ของน้องแบมแบมนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะชื่อเพลงอิงกับแบมแบมชื่อว่าไฟเขียวค่ะ แซวมากเลยอ่ะ รอฟังกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ insert นะคะ
ไฟเขียว
ไม่ชมพูไม่ชมพูเนอะ